คนกะเหรี่ยงเราเองอ่ะเขามีชุดความเชื่อดั้งเดิมหลัก หลายร้อยปีที่สืบย้อนหลังกลับไปได้เนี่ยก็คือเรื่องของการที่ จะต้องเห็นทุกสิ่งเนี่ย เสมอภาคด้วยความเป็นศักดิ์ศรีในตัวของเขาเอง
อืมอืม
อันนี้คือฐานรากสำคัญเลยที่ ก่อตัวขึ้นมานะวอลทอกทุงเมียตา
อืม Wo Tor Tu Mia Ta แปลว่าทุกอย่างมีศักดิ์ศรี
สีในความเสมอภาคในตัวของเขาเอง
อืมซึ่งปกติอะ เมย์หมายถึงว่าเมย์ก็โตมาในเมืองใช่ไหม
อืม
มันก็จะไม่ได้มองเรื่องศักดิ์ศรีที่เท่ากันเท่าไหร่หรอก
อืม
มันจะเป็นเหมือนแบบว่า เออเรามีคนไปเป็นคนควบคุมหลายๆอย่างใช่ไหมแต่พอมาบ้านพี่พรแล้วเรารู้สึกว่า
อืม ใช่
เออเราไม่เห็นต้องควบคุมอะไรเลย
ใช่
เรา
ไหลไปกับมัน
มาเพื่อที่จะรู้สึก เออไหลไปกับมันใช่ อืม
ที่เราทำ farmer อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไร่หมุนเวียนเนี่ย
อืม อืม
ก็คือเป็นไร่ที่ถูกเราเปิดใช้หนึ่งครั้ง
อืม อืม
และ ปล่อยให้เขาฟื้นตัวโดยวงรอบ
อืม
อย่างน้อยตามวิชาการจำแนกก็คือ7ปี
อืม
คือปล่อยไปเลย7ปีไม่กลับมาทำ
อืม อืม
อีก7ปีข้างหน้าเราค่อยเจอกัน
อืม
อันนี้คือหมุนและเวียน
อืมอืม
วนรอบไปเรื่อยๆก็คือ1ครอบครัวก็จะมีพื้นที่ทำไร่ของตัวเอง 7ไร่
อืม อ๋อ
นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่ใช่ให้หมุนได้7 ครั้งต่อ1ลูก
เพื่อให้หมุนได้7 ครั้ง โอเค อืม
อะไรเงี้ยดูป่าก็บางที7ปีป่าไม่ฟื้นทันถึงก็ต้องไปหาอีกที่หนึ่งเพื่อทำนายต่อ
อืม อืม
อันนี้ก็จะกลายเป็น8ที่10ที่15ที่ต่อครัวเรือนอะไรเงี้ย
อืม ก็คือหมายถึงว่าหนึ่งบ้านอาจจะมี5คน8คนแล้วแต่หนึ่งบ้าน จะต้องมีข้าวกิน1 ปีอันนี้คือการอยู่ของเรา
1 ปีใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วคำว่าไล่หมุนเวียนคือการไปเลือกที่
เพื่อ
เพื่อพื้นที่หนึ่งไม่ใช่พื้นที่ทั้งเขาภูเขาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 ปริมาณต่อครั้งของการทำใช่ไหมล่ะ
อืม อืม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 
มันเป็นอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับศักยภาพของกำลังของครอบครัวเรือนนั้นๆซึ่งอันเนี้ยมันไปสัมพันธ์กับว่าถ้าเรากิน2ปี๊บต่อเดือน
อืม อืม
ปีหนึ่งก็24ปี๊บ
อืม
24ปี๊บคูณ2ก็เป็น
48
44 48 ปี๊บ48ปี๊บเนี่ยจะต้องทำไร่เท่าไหร่ถึงจะได้48ปี๊บ
อืม อืมไม่เอาไปขายไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ขายคือเนี่ยขายนี่เป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม
ในบัญญัติขายเนี่ยผู้ใดก็ตามขายข้าวเนี่ย
อืม
พระแม่โพธิ์ศพจะจากเขาไปตลอดกาล
อ๋อมีความเชื่อชุดนี้ด้วย
ใช่ ใช่พระแม่โพธิ์ศพที่เราเขาไหว้กันอ่ะเขาไหว้แล้วก็เขาแขวนไว้สวยงามอ่ะนั่นแหละพระแม่โพธิ์ศพอันนั้นอ่ะจะจากเขาไปตลอดกาลและจะไม่ตรึกนะครับก็คืออาการ
อืมเพราะฉะนั้น อืม อืมอืม อืม อืม
เขย่าแบบเนี้ย เขาเขย่าตัวเองออกจากรวงอ่ะเขาจะไม่ออกจากรวงง่ายๆแล้ว
อ๋อ
คุณจะทำข้าวด้วยความยากลำบากมากๆ
เสียบาเล่มัวได้เขามีหรือบาเล่เลยเนาะ อ่านั่นเลยว่าเวลาตุงของเลยเหรอถึงไง
ฟาดข้าวเนี่ยเป็น พฤติกรรมที่เป็นการค่อนข้างก้าวร้าวใส่พระแม่โพธิ์ศพ
อืมอืม
มันถึงต้องมีการพรมน้ำมนต์บทขอโทษ
อืม อืม
ในเนื้อเพลง
อืม
ว่าเราทำแรงไปอะไรอย่างเงี้ย เราได้ฟาดลงไปทำให้เขาตกใจหรือไม่เรายิงปืนเพื่อแจ้งสู่ไร่อื่น
อืม อืม อืม
ที่ไป
อืมอืม
พวกเนี้ยมันจะมีบทขอโทษขอโพยหมดเลย
อืม
不归来呀帮我，
ไปอัดเสียงมาเหมือนกัน ก็จะมีแบบตอนเช้าเนี่ยมันก็จะมีนก ร้องนั่นนี่โน่นแบบธรรมชาติมันประมาณไหนถ้าพี่พรอธิบายในเชิงทฤษฎีนิดนึงอะไรเงี้ย
เป็นอย่างนี้ คือนกเนี่ย ก็มีเสียงร้องต่างชนิดกันใช่ปะ
อืม
แต่นกอ่ะเลือกอยู่ป่าในพื้นที่ต่างกันเหมือนกัน
อืมอืม
บางชนิดชอบอยู่ในพื้นที่โล่งเยอะๆ
อืม
บางชนิดอยู่ในระดับความสูงของระดับน้ำทะเลที่ต่างกัน
อืม
อย่างที่เลปะที่เสน่ห์พองเนี่ยความสูงจากระดับน้ำทะเลคือประมาณ500
อืม อืม
แต่ที่เลปาเนี่ย800ถึง1,000
อืม
นกก็เลย
มันก็เลยต่างพันธุ์กัน
นกชนิดพันธุ์ที่ทนความหนาวมากๆก็จะอยู่ได้ที่เลปาแต่ก็พอไอตัวไหนที่มันไม่ชอบเย็นมากๆมันก็จะเลือกอยู่บริเวณพื้นที่เสน่ห์พอง
อืม อื
อันนี้คือ
ม
ข้อแตกต่างว่าทำไมนกชนิดนี้ถึงมีเสียงอยู่ที่นี่แต่ไม่มีเสียงอยู่ที่เลปา
อืม อืมอืมอืม